คุณยังเคยเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหม ที่ต้องพกลูกกุญแจหนักๆหลายๆดอก พอจะต้องการใช้ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ลองใช้ชุดแม่กุญแจห้าดอกชุดนี้ดูสิคะ ใช้แค่ลูกกุญแจหนึ่งดอก ก็สามารถไขแม่กุญแจได้ทั้งห้าดอก ประหยัดเวลาในการใช้งาน ไม่ต้องเสียเวลาหาให้ยุ่งยากอีกต่อไป ในหนึ่งชุดนะคะจะมีลูกกุญแจมาให้ทั้งหมดสี่ดอก แม่กุญแจมีสองแบบ แบบสั้นสามดอก แบบยาวสองดอก วัสดุนะคะทำมาจากเหล็กชุบโครเมียมอย่างดี มีความแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมแน่นอน ใช้งานในบ้าน หรือโรงงานที่ต้องการล็อกได้หลายๆจุด ตอบโจทย์ทุกปัญหาคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดสนใจ ทักข้อความเพจแจ้งที่อยู่เบอร์โทรได้เลยค่ะ ทางร้านเรายังมีบริการจัดเก็บปลายทางอีกด้วยนะคะ